สวัสดีทุกคนนะครับผมปกช่อง Online Studios เช่นเคยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับการ์ตูน Kimetsu no Yaiba และดาบพิฆาตอสูรกันต่อนะครับซึ่งคลิปนี้เราก็จะมาสปอยในส่วนของเนื้อหาในอนิเมะหมู่บ้านช่างตีดาบตอนที่ สาม กันนะครับแต่ก่อนที่เข้าเนื้อหาคราวนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา ก็ส่วนเนื้อหาในตอนที่ สาม นี้เป็นยังไงไปตามชมกันได้เลยครับ มาต่อจากตอนที่แล้วกันเลยนะครับเมื่อทันจิโร่และโคเทสึเห็นดาบที่เสียบอยู่ที่ตัวหุ่นกลก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกนะครับซึ่งโคเทสึก็บอกว่าน่าจะเป็นดาบที่มีอายุมากกว่าสามร้อยปีและบอกให้ทันจิโร่นั้นรับดาบไปนะครับเพราะทันจิโร่นั้นกำลังเดือดร้อนไม่มีใครตีดาบให้และได้ยินมาว่าเหล็กยุคเซนโกคุนั้นคุณภาพดีมากทั้งสองคนจึงลองถอดปลอกดาบออกมาดูนะครับปรากฏว่าดาบนั้นสนิมเขรอะไปหมดทำให้ทันจิโร่นั้นถอดใจนะครับแต่แล้วก็มีชายหุ่นใหญ่ล่ำบึกเดินมาและบอกว่าที่เหลือปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้าเองซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับเป็นคุณฮากาเนสึกะนั่นเองซึ่งท่านทันจิโร่และโคเทสึนั้นก็ไม่รู้เจตนาของคุณฮากาเนสึกะว่าต้องการจะทำอะไรกับดาบทั้งสามจึงได้ยื้อแย่งฉุดกระชากกันไปมานะครับซึ่งคุณฮากาเนสึกะก็เอาแต่พูดว่าปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้าแต่แล้วก็มีชายอีกคนเข้ามาช่วยพวกทันจิโร่โดยการจี้จุดอ่อนที่เอวของคุณฮากาเนสึกะซึ่งก็คือคุณคานาโมริที่เคยตีดาบให้อินุสเกะในภาคแรกนั่นเองนะครับจากนั้นคุณคานาโมริก็อธิบายให้พวกทันจิโร่ฟังว่าคุณฮากาเนสึกะนั้นได้ไปนั่งสมาธิฝึกวิชาบนเขาเพื่อสร้างดาบที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเพื่อที่ทันจิโร่จะไม่ตายนะครับแต่คุณฮากาเนสึกะนั้นไม่ยอมพูดออกมาตรงๆซึ่งที่จริงแล้วคุณฮากาเนสึกะนั้นดีใจมากที่ทันจิโร่ขอให้ตีดาบให้เพราะเขานั้นโดนนักดาบเกลียดจนโดนปลดจากการเป็นช่างตีดาบส่วนตัวบ่อยๆเนื่องจากคบค้าสมาคมกับคนอื่นไม่เก่งนะครับ จากนั้นคุณฮากาเนสึกะก็ฟื้นจากการถูกจี้และบอกว่าเขาน่าจะรับฝากดาบเล่มนี้ไปและจะใช้เทคนิคการรับดาบเพลิงสุริยันที่สืบทอดมาในตระกูลฮากาเนสึกะรับออกมาให้เงาเองโคเทสึจึงบอกว่าทำไมไม่พูดออกมาตั้งแต่ทีแรกเอาแต่พูดว่าปล่อยให้เป็นหน้าที่ข้าทำตัวงี่เง่าเป็นบ้า วันต่อมาทันจิโร่ก็มานั่งกินขนมและเล่าเรื่องเมื่อวานให้เกนยะฟังและบอกว่ากว่าจะรับดาบเสร็จคงใช้เวลาสามวันสามคืนซึ่งเกนยะก็ไม่สบอารมณ์นะครับที่ทันจิโร่มาทำตัวสนิทสนมเหมือนเป็นเพื่อนเพราะเกนยะนั้นจำได้ว่าทันจิโร่เคยหักไหล่ของเขาเนื่องจากเกนยะเคยต่อยเด็กผู้หญิงตอนที่ผ่านการคัดเลือกรอบสุดท้ายและถึงแม้จะถูกเกนยะไล่เท่าไหร่ทันจิโร่ก็ไม่ยอมไปนะครับแถมบอกว่าขนมเซมเบ้อร่อยนะกินไหมยิ่งทำให้เกนยะนั้นไม่สบอารมณ์เข้าไปอีกนะครับ จากนั้นทันจิโร่ก็สังเกตเห็นฟันหน้าของเกนยะซึ่งเขาจำได้ว่ามันถูกถอนออกแล้วที่ออนเซ็นแต่ตอนนี้กลับยังอยู่ครบเกนยะจึงบอกว่าทันจิโร่นั้นดูผิดไปหรือเปล่าซึ่งทันจิโร่ก็บอกว่าไม่ผิดหรอกเพราะเขายังเก็บมาอยู่เลยเพราะคิดว่าเกนยะนั้นทำหล่นไว้เกนยะจึงบอกว่าคนสติดีที่ไหนเขาจะทำกันและไล่ทันจิโร่ออกจากห้องไปนะครับซึ่งทันจิโร่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเกนยะต้องทำเหมือนว่าโกรธตลอดเวลาสงสัยคงจะหิวข้าวแน่ๆเลย เมื่อตกดึกนะครับก็มีช่างตีดาบคนหนึ่งกำลังวิ่งกลับที่พักหลังจากแช่ออนเซ็นซึ่งระหว่างทางเขาก็พบไหใบหนึ่งอยู่กลางทางนะครับซึ่งเจ้าไหใบนี้เนี่ยก็คือเจ้าอสูรเกียโกะนั่นเองและเมื่อช่างตีดาบคนนี้สัมผัสที่ไหก็โดนดูดเข้าไปและถูกกินในที่สุดนะครับซึ่งเกียโกะก็บอกว่าเนื้อของช่างตีดาบที่อยู่ในป่าในเขานั้นช่างไม่อร่อยซะเหลือเกินซึ่งจุดประสงค์ของเกียโกะที่มาที่นี่นั่นก็คือทำลายหมู่บ้านแห่งนี้และถ้าพวกนักล่าอสูรไม่มีคนตีดาบให้ก็จะอ่อนแอลงไปเยอะเลยทีเดียว จากนั้นก็ตัดฉากมาในหมู่บ้านนะครับซึ่งฮังเทงูนั้นได้แฝงตัวเข้ามาในหมู่บ้านแล้วโดยระหว่างที่ทันจิโร่และเนซึโกะกำลังหลับอยู่นั้นมุอิจิโร่ก็เข้ามาบีบจมูกทันจิโร่ให้ตื่นแล้วก็ถามหาช่างตีดาบชื่อคานาโมรินะครับ ซึ่งคุณคานาโมรินั่นก็เป็นช่างตีดาบคนใหม่ของมุอิจิโร่นะครับทันจิโร่ก็เลยบอกว่าน่าจะอยู่กับคุณฮากาเนซึกะมุอิจิโร่จึงถามว่าฮากาเนซึกะนั้นอยู่ไหนทันจิโร่จึงอาสาไปช่วยตามหานะครับมุอิจิโร่จึงสงสัยว่าทำไมทันจิโร่ต้องทำดีกับคนอื่นขนาดนั้นทันจิโร่จึงบอกว่าการทำดีเพื่อผู้อื่นนั้นสุดท้ายแล้วความดีนั้นจะกลับมาหาเราเองและขณะที่ทั้งสองกำลังคุยกันอยู่นั้นเนสโกะก็ตื่นขึ้นมานะครับมุอิจิโร่จึงบอกว่าเนสโกะนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่แปลกมากและถามว่าเขาเคยเจอเนสโกะมาก่อนใช่ไหมซึ่งในขณะที่ทันจิโร่และมุอิจิโร่กำลังคุยเรื่องเนสโกะอยู่นั้นอสูรฮังเทนงูก็โผล่มานะครับและที่น่าตกใจก็คือการหลบซ่อนกลิ่นอายได้อย่างแนบเนียนโดยที่ทั้งสองคนไม่รู้ตัวเลยนะครับและในช่วงพริบตาทั้งสองก็อยู่ในท่าพร้อมต่อสู้นะครับจากนั้นมุอิจิโร่ก็ใช้ปานหมอกกระบวนท่าที่สี่ผ่าสายหมอกโจมตีใส่ฮังเทนงูแต่ฮังเทนงูก็หลบได้นะครับจากนั้นทันจิโร่ก็ชักดาบที่คุณฮากาเนสกะตีให้ใช้ชั่วคราวออกมานะครับแล้วใช้ฮิโนคามิคางูระแทงตะวันโจมตีใส่ฮังเทนงูซึ่งฮังเทนงูก็เอาแต่หลบไม่โจมตีกลับนะครับจากนั้นเนสโกะก็วิ่งเข้าไปโจมตีใส่ฮังเทนงูอีกแรงเมื่อสบโอกาสมุอิจิโร่ก็สามารถตัดคอฮังเทนงูได้สำเร็จแต่มันกลับไม่ตายนะครับซึ่งเหมือนกับกิวทาโร่และก็ดากิไม่มีผิด จากนั้นอยู่ๆฮังเทนงูก็สามารถแยกร่างออกมาได้นะครับทันจิโร่และมุอิจิโร่จึงต้องแยกกันสู้แต่แล้วมุอิจิโร่ก็ถูกร่างที่ใช้พัดนั้นซัดทะลุออกอาคารไปไกลเลยซึ่งทั้งสองร่างของฮังเทนงูที่แยกออกมานั้นจะประกอบไปด้วยร่างที่ใช้ไม้เท้ามีชื่อว่านาเซคิโดะเป็นร่างแห่งความโกรธนะครับและร่างที่ใช้พัดนั่นก็คือคาราคุเป็นร่างแห่งความเพลิดเพลินนั่นเองและในขณะที่ทันจิโร่กำลังคิดว่าจะต้องตัดคอพร้อมกันหรือเปล่านั้นนาเซคิโดะก็ใช้ไม้เท้าไล่พลังสะกดทันจิโร่ซึ่งในขณะที่ทันจิโร่กำลังจะสติหลุดไปนั้นเกนยะก็โผล่มาจากบนหลังคาแล้วก็ใช้ปืนยิงใส่อสูรทั้งสองแต่พลาดเป้าไปตนหนึ่งนะครับซึ่งก็ทำให้ทันจิโร่นั้นรู้สึกประหลาดใจเพราะไม่เคยเห็นการโจมตีแบบนี้มาก่อนเพราะถึงจะเป็นอาวุธปืนแต่ก็มีกลิ่นเหมือนกับดาบเพลิงสุริยันจากนั้นเกนยะก็ใช้ดาบตามไปตัดคอของอสูรเพลิดเพลินซึ่งทันจิโร่ก็พยายามห้ามเอาไว้และบอกว่ายิ่งฟันมันขาดเท่าไหร่ก็ยิ่งแยกร่างออกมาเท่านั้นแถมยังหนุ่มขึ้นแข็งแกร่งขึ้นซึ่งพวกมันจงใจให้ฟันคอเพราะตอนที่พวกมันถูกฟันคอพวกมันไม่ตกใจเลยนั่นแปลว่าคอไม่ใช่จุดอ่อนและแล้วพวกอสูรก็แยกร่างออกมาเป็นสี่ตนนะครับ ซึ่งในขณะที่ทันจิโร่พยายามมองหาจุดอ่อนของอสูรทั้งสี่ตนอยู่นั้น ก็มีอสูรยินดีที่บินได้เข้ามาจับทันจิโร่ลอยขึ้นไปบนกลางอากาศ แต่ทันจิโร่ก็บอกเนสโกะว่าไม่ต้องเป็นห่วงให้รีบไปช่วยเกนยะที่ตอนนี้ถูกอสูรโซกาใช้หอกแทงทะลุร่างอยู่ และในขณะที่ถูกจับลอยขึ้นไปเรื่อยๆนั้นทันจิโร่กำลังจะใช้ฮิโนะคามิคังุระแต่ก็ถูกเจ้าอสูรยินดีโจมตีใส่ด้วยคลื่นเสียงจนตกลงไปในป่า ซึ่งถึงแม้ทันจิโร่จะคว้ากิ่งไม้ได้ทัน แต่กิ่งไม้ก็หักทำให้ตัวนั้นตกกระแทกพื้นอยู่ดี และถึงแม้ร่างกายจะสะบักสะบอมไปทั้งตัวทันจิโร่ก็พยายามฝืนตัวเองลุกขึ้น เพราะคนในหมู่บ้านนั้นกำลังตกอยู่ในอันตราย แต่แล้วเจ้าอสูรยินดีก็ตามมาเจอนะครับ ตัดภาพไปที่มุอิจิโร่ที่ถูกพัดลอยมาไกลก็กำลังรีบกลับไปที่หมู่บ้าน ซึ่งระหว่างทางก็เจอโคเทสึที่กำลังถูกอสูรที่เกิดจากมนต์อสูรโลหิตโจมตีอยู่ แต่เนื่องจากโคเทสึนั้นไม่มีความสามารถทางด้านไหนเลยมุอิจิโร่จึงไม่คิดที่จะช่วย เพราะถ้าหากทั้งหมู่บ้านโดนโจมตีก็จำเป็นจะต้องปกป้องผู้ใหญ่บ้าน ผู้ที่มีเทคนิคและความสามารถสูงสุด แต่มีอยู่แวบหนึ่งที่มูอิจิโร่นึกถึงคำพูดของทันจิโร่ว่าการทำอะไรเพื่อผู้อื่น สุดท้ายแล้วความดีนั้นจะวนกลับมาหาตัวเราเอง มูอิจิโร่จึงเปลี่ยนใจไปช่วยโคเทสึและบอกให้รีบหนีไปอย่ามาเกะกะ แล้วก็จบตอนนี้ครับ